เราไปอยู่กันที่โฮมสเตย์พี่โอมสายชิวนะครับพี่แบงค์อันนี้ผมมาที่นี่ผมจะโดนกระทืบไหมพี่
ไอ้ที่เนี่ยมันเป็นถิ่นเราเอง
ใช่หรอ
พวกกันทั้งนั้น
เอาพี่เอาสุดโพดเอา
ของจริงนะครับผมเข้าห่วงพร้อมเลย เอาดู
เยี่ยมเยี่ยม โอเคครับขอขอบคุณครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโอมสายชิวนะครับทุกคนก็สำหรับในวันนี้นะครับผมเรามาอยู่กันที่โฮมสเตย์พี่โอมสายชิวนะครับอันนี้คือบอกเลยผมไม่รู้จักหรอกแต่ว่า
ออกภูเก็ตเพียงฟ้าชุบไปได้ต่อย
ท่านสุลต่านรู้จักพี่แบงค์ อันนี้ผมมาที่นี่ผมจะโดนกระทืบไหมพี่
ไอ้ที่เนี่ยมันเป็นถิ่นเราเอง
ใช่หรอ
พวกกันทั้งนั้น
เฮ้ยแล้วหัวทองคนนี้คือใครวะ
นั่นแหละพี่โอมสายเชียว
เอาเลยพี่โอมสวัสดีพี่ก็สำหรับในวันนี้นะครับผมเราก็มาเที่ยวก็คืออันนี้คือเป็นครั้งแรกของเราใช่ไหมพี่เอา
สวัสดีครับ เฮ้ยนี่ใครวะ ไอ้นี่ใครนี่ ผมยังไม่รู้จัก โอ้พาใครมาแม่งโอ้โหบุคลิกแบบไม่น่าแบบเข้าแก๊งเลยว่ะ จริงๆแล้ว ไอ้นี่เป็นชุดสืบชุดสืบชุดสืบอะไรวะ
รู้สึกพี่โอ รู้สึกก็สำหรับในวันนี้นะครับผมเราก็จะมาอยู่กันที่โฮมสเตย์ก็คือวันนี้พี่โอมเขามีโอกาสใจดีพาเรามาเล่นน้ำคือบอกเลยว่าบ่อน้ำนี้เป็นบ่อน้ำที่แบบว่ามูลค่าล้านบาทใช่ไหมพี่
ได้ อันนั้นมันเจ็บแล้วมันเจ็บแล้ว มันเจ็บแล้ว
เฮ้ย ทำไม่เจ็บแล้วพี่ทำอะไรเนี่ย
เจ็บ ฟาดหัวไงไม่ได้แหละมันเจ็บ
ฟาดใคร
หาเนี่ยเฮ้ยตัดตอนตัดคลิปใส่ตอนตบปุ๊บ อะไรคนดูฮา
เอาได้ดิอะ
เฮ้ยทำไม
ถ้าคลิปนี้คนดูกดถึง 5,000 ไลค์ผมให้ฟาดเลย
เฮ้ย
เอาดิอะเนี่ย
เอา ไปเฮ้ยอะไรเกาะตูดวะ
อะไรอ่ะ
เฮ้ยเขียนปลาได้ป่ะ
อ้าวทำไมอ่ะมีด้วยเหรอ
มี
เฮ้ย
จระเข้ด้วย
โอ๊ยโอ๊ย มึงเอาไปแล้วเลย
เราทำอะไรเนี่ย
เอาไปตักน้ำ
เอาไปตักน้ำไปตักน้ำ มาทุกคนก็อันนี้นะครับผมคือเราก็เพิ่งมาครั้งแรกหลังจากที่เราเนี่ยเคยดูคลิปพี่โอมสายชิวใช่ไหมว่าเขาทำนู่นทำนี่ทำนั่นแต่ก่อนผมก็ดูรถเขานะแล้วก็วันนี้คือเขาเนี่ยพามาเล่นน้ำคือบอกเลยว่าพี่แบงค์เนี่ยนึกไงพามาเนี่ยพี่
กูเหรอเป็นคนพามา
ใช่
ไอ้โดนพามา
ใครวะ
ใครวะ
ใคร
ใครอุ้ย <laughs> เอนเซอร์
ไอ้เกม
เซนเซอร์
วันนี้พามาปล้นรถเฮ้ย
รถเหรอ
เดี๋ยวรอดูช่องผมเลยผมจะพี่โอมเขาเคยไปต่อราคาใช่ไหมใช่ คนนั้นเขาหน้าเสียเลย
ใช่เหรอ
เดี๋ยวเราจัดบ้าง
เฮ้ย มึงแกล้งแรงขนาดนั้นเลยเหรอวะ
เดี๋ยวเราจัดบ้าง
ใช่เหรอวะ
เราจะต่อให้ยับเลย
เฮ้ยคุณต่ออะไรวะ
เห็นว่าพี่โอมคันนี้ที่ได้ขายให้ผมประมาณแสนกว่า
เอางี้เดี๋ยวค่อยไปดูคลิปพี่โอมแล้วกันเฮ้ยวันนี้อยากให้พี่โอมมารีวิวโฮมสเตย์กันว่าแกไปไหนวะเนี่ยอันนี้คือมันก็จะมืดแล้วนะครับน้องๆนะก็เดี๋ยวเฮ้ยเขามีเขาเรียกว่าอะไรนะ
ใช่ใช่ สไลเดอร์สไลเดอร์
สไลเดอร์
ไปจัดดิ
เฮ้ยไอ้เหี้ยกูดูทรงเด็กแม่งน่ากลัวว่ะเดี๋ยวรอดูน้องก่อน
โดยพาร์ทดิเราโดยพาร์ทดิ
ดูพัดอันนี้ลูกแกนะทุกคน
Okay.
ลงไปลูก ไปเลย โอ้โห เฮ้ยไอเกมแม่งน่าเล่นว่ะเฮ้ยแต่กูก็ไม่กล้าเล่นอ่ะทุกคนคือแบบว่าเราอยากรอพี่โอมก่อนละพี่แบงค์ เฮ้ยผมกลัวพี่โอมกลัวพี่โอมบ้าดิ
ไม่ว่าจัดเลย
จัดเลยเหรอ
พูดอะไรเนี่ยฮะ
เอาว่ะเอางี้ดีกว่ารอคุยกับพี่โอมเลยพี่โอมพี่พารีวิวโฮมสเตย์พี่หน่อยดิ
Okay.
อันนี้คือผมป๋าเฟรม90องศานะพี่
โอ้ยเคย FC เลย
โอ้ ใจเย็นพี่ใจเย็นพี่โอ
ทำอร่อยแล้ว
้
โอ้ดูตลอดเลยทำไม90องศาวะทั้งงงเลย
พี่ อ๋อคือรถมันแรงพี่คนทำมันเก่งไง
โอ้มันแรงใครทำวะ
นู่นไงลอยอยู่น้ำอ่ะ
เฮ้ยเด็กข้างไข่ผมเนี่ย
ใช่เอาเด็กข้างไข่พี่เหรอโอ้โห
เออ อันนี้เราเป็นอันนี้เป็นเด็กข้างไข่เขาต่อ
ใช่ครับพี่
เออเราต้องสืบทอดตระกูลการมีเด็กข้างไข่ต้องแบบ ทั่วประเทศไทย
ทั่วประเทศไทยด้วย
เราต้องขยายให้หมดตอนนี้มี
อ๋อ
กินทวีปฝั่งภาคอีสานไปประมาณ
เอาน้ำหน่อยพี่
80% แล้ว
80% แล้วและ20อ่ะพี่
อยู่กับเลซ่าเลซิ่งอันนั้นก็เป็นเด็กข้างไข่ผมอีกคนหนึ่ง
สุดยอดพี่เอางี้ดีกว่าพี่
โดนน้ำไปดูเหรอ
พาผมไปเล่นน้ำสไลเดอร์หน่อยผมก็ไม่กล้าเล่นพี่โอ้โห
เฮ้ย พวกนี้เป็นเกรงใจอะไรขนาดนั้นมาถึงที่ขนาดนี้ตามสบาย
เอาให้ผมก็เกรงใจพี่เนาะ
เฮ้ยอย่าถีบกันไหมดิ
ฮะไม่ ไปเล่นก่อนเล่นก่อนไอเกมแม่งเล่นละไอเกมใจเย็นนะ
ดีๆเลย
เย็ด
นี่ไม่ค่อยได้มาหรอกมึงอะ เอา ไปสักทีเถอะ เกม มาไม่ทันไรแม่งจะพังที่ซะแล้วไอเวน พี่โอมมาพี่โอม
เอาหน้าลงเลยกว่าเราหน้า
ได้เลยพี่เปิดโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันนี้ลึกไปไหมพี่
พี่เปิดผมตามนะเอาต่อเป็นงูเลยปะล่ะ
พี่เปิดเลย ทุกคนไปตรงนู้นไอ้ที่ไปตรงนู้นเล็บ
เออเอา มา
เอาหน้าลงเลยนะ
เอาต่อเป็นงูนะ
เอ้ยกล้องมาด้วยเอากล้องเลยเดี๋ยวพาเล่นวิธีการเล่นที่ถูกต้องเขาไม่ได้เอาหลัง
เดี๋ยวพี่ล้างน้ำก่อนแป๊บนึงพี่ผมไม่รีบ
เอาน้ำก่อนเอาน้ำก่อนพี่เอาน้ำก่อน
เอาเลย
ไปเขาละไปเลยพี่ เฮ้ยจังหวะนี้ครับทุกคนน้องๆเอาไป
โอ้ สุดยอด ดูไอ้พาดูพาของจริง
ดูลูกติดใจ
ไปเลยไปเลย
ไปเลยไปเลยไปเลย มาทุกคนอันนี้ก็ได้เก็บไปเยี่ยมเยียนของเราไม่ได้ใจแล้วเฮ้ย
ไอ้เก๋ติด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ฟังเดี๋ยวพี่เว็บก่อนเลยไม่ต้องใช้น้ำ
ไม่ต้องใช้น้ำ
เรามีสารหล่อ
ไอ้
ด้วย
ลื่นอยู่แล้ว
เกมเลยไอ้เหี้ย
หมูป่า
ไปเกมมา ว้าย โอ้ เฮ้ยพี่โอพี่ผมถามจริงทำไมมันลึกจังเลยพี่
อ๋อคืออันนี้ขุดไว้ปกติที่อื่นเขาไปดำน้ำดูปะการังแต่ที่นี่ดำดูพวกซากรถเราจะไว้ข้างล่างนี้
ใช่ เอาไม่เอามาไว้ทำไมอ่ะ
เอ้ยมันมีที่ไหนทำเราต้องการทำเอ้ยทำไมรู้สึกปวดหัววะ
ใช่
เดี๋ยวพี่
เอาพี่โอมดูพี่ดูน้องพี่ดิ
ดูเด็กข้างไผ่ผมนะ
เกมลบดูเด็กข้างในเกม
โอ้ยพอจะลื่นขึ้น
ไอ้เอ้ย
เฮ้ยเล่นแบบโชว์ท่าสวยดีกว่าไปใครท่าสวยกัน
ไปเลยไปขึ้นไปท่าสวยดีกว่า
ใครท่าสวยกันก็เอาคะแนนไปเลยเดี๋ยวจะมีกรรมการด้านบนเป็นพี่แพนแล้วแพนด้า
พี่ได้กำลังบน ได้เลยพี่จัดไป พี่ผมถามเลยพี่พี่นึกไงพี่มาเปิดโฮมสเตย์เลยพี่
อ๋อจริงเลยว่าจะทำให้เวลา FC ชอบมาหาเยอะ
โอ้ยที่มาหาเยอะ
โหเวลามาหาก็ต่อไปไม่ต้องไปที่บ้านนี้มาที่นี่เลยเจอที่นี่
อ๋อมาเจอที่โฮมสเตย์เลย
เจอที่นี่ที่เดียว
เฮ้ยใครดึงตูดกู ไอ้แก้ม ไป ก็เดี๋ยวเนี้ยคืออาจจะเป็นคลิปเก็บบรรยากาศนะครับผมก็จะไม่ค่อยมีอะไรมากก็เดี๋ยวมาเล่นมาอะไรอย่างงี้นะทุกคนนะก็พี่โอม
อ่ะ
ไหนท่าสวยของพี่อ่ะ
นี่ ดูเลยนอนอย่างนี้เลย
ไหน
นอนนี่เลยนอนแบบ
เอาพี่เอา สุดพอดเอา
ของจริงนะครับผมเข้าห่วงพร้อมเลย เอาดู
เยี่ยมเยี่ยม แม่งเอ้ย
พี่แบงค์
เข้าเลย
เฮ้ยใครเอาห่วงออกวะ
มาเร็ว เฮ้ยทุกคนครับคือพี่แบงค์แบบ ใจไม่ได้เลยอ่ะดูดิเฮ้ยหำออกไอซิปซูมดิพี่แบงค์ ทำไมหำน้อยจังเลยอ่ะ
แก๊งเราต้องห้ามหำใหญ่เว้ย
อ้าวก็
ก็คือแก๊งเราต้องห้ามหำใหญ่
ทำไมพี่
ก็คือเข้าวงการเราเอาหำไปถอกกับรถอย่างเดียว
อ๋อ
ไม่เนเพราะมันจะเล็กลงเรื่อยๆยิ่งถอกยิ่งเล็กลงใครเข้าวงการไม่จำเป็นต้องใช้หำ
ใช่ <laughs> เฮ้ยทุกคนเอางี้เดี๋ยวเรารอดูพี่แบงค์ไปดีกว่าว่า ดูดิว่าท่าแกสวยมากแค่ไหนเดี๋ยวรอนึงนะโอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับผมเราก็มาหาพี่ชายแล้วโอ้โหพี่แบงค์
อะไร
พี่ไม่ใจเลยอะ
ทำไม
ไปโดดสักรอบนึงเขาโอ้โห
พอแล้วไม่เอา กูจะไข้
ดูเสียงพวกผมดิเปลี่ยนแล้วก็ในวันนี้พี่ว่าที่ตรงเนี้ยที่เขาว่าจะทำสนามเขาทำจริงไหมว่าพี่
จริง
ใช่เหรอ
ใช่เขาขอนายกเทศบาลแล้ว
โอ้ยสนามตรงนี้เลยนะ
ใช่เรา
ข้างโฮมสเตย์
ต้องยกรถมาวิ่ง
เฮ้ยแล้วแกจะว่าเปล่าผมก็เพิ่งรู้จักแกครั้งแรกเนี่ย
ตบเลย
เอาจริงดิพวกการพี่พาไปตบมาละ
พูดเลย
โอ้โห
เขาเป็นพี่ไอ้เหี้ย
เราก็ไม่กล้าทำหรอกก็วันนี้ดีใจมากที่เรามาเล่นน้ำครั้งแรกคือเราปกติแล้วอยู่ขอนแก่นไม่มีน้ำเล่นเลยนะ
มีบึงหนองโคตร
<laughs> เราก็รู้อยู่ว่าบึงหนองโคตรมันเป็นยังไง
ก็ดีอยู่แต่ว่าอันนี้แจ๋วแต่มันเย็นหน่อยเนาะน้ำเย็น
ให้มันเย็นก็สนุกมากเลยทุกคนก็
มีที่โดดร่มด้วยปะ
ไหน
ขึ้นไปโดดดิ
เฮ้ยได้จริงเหรอพี่แบงค์
ขึ้นไปดิ
พี่โอม
ไม่มีประกัน
ขึ้นได้ไหมเนี่ย
ได้
เฮ้ยขึ้นไปเลย
ไม่มีประกันนะ
ใจกล้าเปล่า
เฮ้ย ใจอยู่แล้ว โอ้ พี่มันจะหักไหมเนี่ย ไอเกม
ขึ้นไป
ว่ามันขึ้นได้แค่นี้ว่ะ
ได้อีก
มันจะขึ้นไปยังไงวะพี่
ขึ้นไปเลยเรื่อยๆ ดีนะจับดีนะ ไม่มีประกันนะ
เด็ดทุกคนครับ
มีตะปูไว้ในน้ำ
ผมว่าแค่นี้ดีกว่า
ลงไงอ่ะ
เกมรับกูหน่อยเกมรับกูหน่อยรับกูหน่อย เกมรับกูหน่อย เกมรับกูหน่อย
แล้ว
เกม เฮีย เอาลงก่อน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 
ลงไง
โอ้ยแล้วเขาทำไว้ทำไมวะกูงงว่ะ
เอาไว้ชมวิว
ชมวิวจะบ้าเหรอขึ้นไปเงี้ยนะ ตายแล้วไอ้เหี้ยโอเคครับทุกคนก็สำหรับในวันนี้ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe วันนี้ก็มาชิวๆนะทุกคนก็เดี๋ยวเราเวลาพี่โอมดีกว่าไหมเราจะกลับเลยป่ะพี่หรือนอนค้าง
กลับ
กลับเลย
เมียด่า
เฮ้ยระดับพวกเราอ่ะอย่าไปกลัวเมียพี่
กูไม่เคยกลัวมึงดูเคสกูเรืองแสงรอแล้ว
เฮ้ยซื้อไหนอ่ะ
คลองถม
เอางี้เราไปบอกลาพี่โอมก่อนดีกว่าป่ะทุกคน
ไปเลยพวกมึงอ่ะกูไม่ไหวแล้วกูหนาวจะไข้
โอเคทุกคนตอนนี้พี่โอมก็อยู่นี่แล้วพี่โอม
ไปไง
วันนี้แม่งโคตรหนุกเลยพี่
เฮ้ยสุดยอดไหมไม่ได้
สุดยอดคือ
ดินแดนแห่งใหม่
ตอนแรกอะเราเล่นกันตั้งนานแล้วล่ะ
เฮ้ยถีบไปไหน
ไม่ถีบผมจะไปถีบพี่ทำไมพี่เป็นพี่ผมแล้วผมก็แบบไม่เคยแบบทำอะไรอย่างนั้นอยู่แล้วขนาดกับพี่แบงค์หน้าผมนี่แทบกราบตีนเลยพี่
อ๋อ
เฮ้ย
จริง
ไปไหนสองคนวะ
ไป
โอ้จะขึ้นแล้ว
โอเคสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยอย่าลืมติดตามช่องพี่เฟรม
เผื่อกูว่ายน้ำไม่แข็งละเอา
ช่องแก๊งสจแล้วก็ช่อง
กูเพื่อน
แข็ง
อะไรนะพี่โอมสายชิวถอกหมดปอกถอกหมดไป
ไอ้บินหมดปาก
คนเสื้อคนหมดไปสำหรับวันนี้ไปแล้วอย่าลืมแอปพลิเคชัน
บินหมดปาก
ต้นมะพร้าวนั่นแหละ
ด้วยไปแล้วบ๊ายบาย